ตอนที่เจอเราพี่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 อยู่ท่าไหน
นอนอยู่ในป่า
นอนนอนนอนอยู่ใช่ไหมนอนอยู่แล้วก็เอาเอาขี้เลนกบตัวเองอยู่ใช่ไหมอ่ะแล้วไงต่อครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  ตำรวจก็มาเจอมันก็วอบอกพี่เจอแล้วเอาไงยิงเลยเปล่า
อืม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เป็นระดับหัวเรือ เป็นผู้ก่อตั้งแก๊งโพดำทุกคนต้องรู้เลยนะฮะบุคคลคนคนนี้นะฮะตัดสินมาทั้งหมด สอง ตลอดชีวิตกับเจ็ดสิบกว่าปี และยิ่งไปกว่านั้นนะฮะยังเข้าไปต่อคดีข้างในอีก เรานำทุกคนมาพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะพี่แสนโพดำครับผม
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดี
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอให้พี่แสนแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนเลยครับ
ผมชูชัยเอฟวงชัยหรือแสนครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่เห็นพี่ยุ่งเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรตอนนี้
ตอนนี้ก็ดูสวนทุเรียนอยู่ครับทำขุดล้อมแมคโครทำสวนทำอะไรอยู่ตอนนี้กำลังจะเริ่มปลูกเจ็ดสิบไร่ปลูกมาแล้วเนี่ยสี่สิบห้าไร่กำลังจะตัด
โอ้โห รู้งี้น่าไปไปถ่ายที่ไร่นะ เอาทุเรียนกลับบ้านหน่อย
ไม่ตอนนี้ยังทันนะเดี๋ยวถ่ายเสร็จเราไปได้พรุ่งนี้
โอเคพี่ <laughs> วันที่ปล่อยจนถึงวันนี้กี่วันกี่เดือนแล้วพี่
ก็ประมาณสี่เดือนกว่าๆแล้วครับ
เป็นไงฮะพี่กับอิสรภาพมาเห็นโลกภายนอก
วันแรกที่ก้าวออกจากคุกมันก็สดชื่นแล้วนะ
อือฮึ
ไม่ใช่วันนี้นะวันแรกที่ก้าวออกมามันก็รู้สึก
ไอ้แค่กำแพงกั้นเนี่ยนะ
ใช่
ถูกไหม
ความรู้สึกไงกำแพงกั้นสถานที่อากาศมันก็เหมือนเดิมแต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเราอยู่ในสภาพข้างในเนี่ยมันกดดันทุกอย่างนะไม่ว่าจะกินจะอยู่จะทำอะไรกดดันทุกอย่างแต่อยู่ข้างนอกเนี่ยเราไม่ได้โดนกดดันอะไรเลยเราเป็นตัวของตัวเองเราจะทำอะไรก็ได้จะเดินไปไหนจะกินข้าวเมื่อไหร่จะนอนเมื่อไหร่ไม่มีใครว่าเราไม่มีใครมากดดันกับเรา
แต่ก่อนที่จะมาเป็นแสนโพธิ์ดำในวันนี้ ขอย้อนไปวัยเด็กก่อนเลยดีกว่า พี่แสนเป็นคนเกิดที่ไหนฮะ
แม่เป็นคนจันทบุรีครับพ่อพ่ออยู่ชลบุรีแต่เกิดเนี่ยเกิดที่จันทร์ตอนแม่ท้องที่จันทร์แล้วก็เรียนประถมที่จันทร์ครับแล้วพอโตขึ้นมาจบจากประถมเราก็มาเรียนที่ชลบุรี
ครับ ระดับการเรียนป หนึ่ง ถึงป หก นี่การเรียนพี่แสนเป็นไงฮะ
อยู่ในระดับดีนะไม่ได้ถึงก็ดีมากแต่ดี
สมมุติว่า หนึ่งถึงสามสิบ คนสอบได้อันดับที่
ครับ ไม่เป็นเลขตัวเดียวแน่นอนแต่เราจะดูระดับกลางๆเพราะมันเป็นห้องดีไงห
ครั้บ
องคิงอะไรพวกนี้
อื มก็คือว่าคนเก่งทั้งหมดเลยเอาง่ายๆใช่ไหม
ประมาณนั้นนะครับ
อ่าฮะ
พอจบประถมที่ที่จันทบุรีนะแล้วเราก็มาต่อที่โรงเรียนชลบุรีสุขบดเพราะว่าพ่อเนี่ยอยู่ชลบุรีย่าก็อยู่แถวโรงเรียนด้วยครับ
ครับ ครับ
ก็เลยมามันได้โควต้าด้วยเราเป็นเด็กพื้นที่แถวนั้นไง
ชั้นประถมเนี่ยยังไม่มีแววเกเร
ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็พอมีบ้างแหละ
อือฮึ
<laughs> เราเราเนี่ยจะเป็นคนไม่ค่อยยอมคนใครมีอะไรเราไม่ได้เลย
คือเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ชั้นประถมแล้ว
ใช่มันเป็นนิสัยที่เราไม่ยอมคนมากกว่ามันก็เลยเป็นมาเรื่อย
อืม คือว่าไม่ได้เป็นคนที่เกเรใคร
ครับไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ถ้าใครมาทำเราคือเราก็ไม่ยอม
ใช่
อย่างแบบนี้ถูกไหมฮะเอาแหละทีนี้ระดับมัธยมเป็นไงพี่การเรียนก็ยังเรียนอยู่ตั้งใจเรียนอยู่ไหม
ครับ มาอยู่ระดับมัธยมเราก็อยู่ห้องคิงเหมือนกันแต่เราก็อยู่ระดับเกือบท้ายๆหรือกลางๆประมาณนี้ครับไม่ได้ว่าเก่งมาก
อือฮึ แล้วจบถึงมัธยมเท่าไหร่ฮะพี่
ที่โรงเรียนชลบุรีสุขบดเนี่ยอยู่ถึงมสามพอจบมสามก็ย้ายไปต่อชนชายโรงเรียนชนชายไปเรียนไม่ไม่เท่าไหร่เองเราก็ออกก็
ไปเรียนไม่เท่าไหร่ก็คือว่าอยู่ในช่วงมัธยมสี่แป๊บเดียว
ครับ
แล้วมีปัญหาเป็นเป็นยังไงฮะ
มันมันมันเป็นอย่างนี้ก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครเราไปอยู่เนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยจะรู้กันดีว่าเราไปอยู่สถานที่อื่นเนี่ยจะมีเด็กถิ่นเด็กถิ่นเนี่ยเขาจะเป็นเด็กผู้มีอำนาจในโรงเรียนเขตนั้นไงสมมติเขตนี้เด็กถิ่นตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้มันใกล้มันก็ถิ่นตรงนี้มันก็เด็กเยอะกว่า
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าเด็กถิ่น
ใช่พอเราไปอยู่เนี่ยเด็กถิ่นมันก็ชอบลองของแหละไอเราเนี่ยได้เลยมาลองของเราก็ติดให้เลยก็มีเรื่องกันในโรงเรียนพอมีเรื่องกันในโรงเรียนเสร็จออกไปข้างนอกก็ไปทะเลาะกันจนเอามีดไปฟันเขาครูก็มาเชิญออกเลย
โอ้โห
<laughs> มาเชิญถึงบ้านเลยเราก็ต้องออก แต่พอเราจบตรงนี้มาเราก็คิดได้ว่าว่าการเรียนนี่มันสำคัญนะถ้าเราต้องไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
คืออันนี้พี่คิดเอง
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเรารู้มันดีกว่าไม่รู้อยู่แล้วเราก็เลยมาเรียนต่อจนจบม หก
การเรียนต่อกศน
กศนใช่
ลืมถามไปเลยพี่แสนมีพี่น้องกี่คนครับทั้งหมด
มีพี่ชายอ่ะคนหนึ่งแต่คนละพ่อแล้วก็มีน้องสาวอีกสองคน
ครับ พ่อแม่เดียวกัน
ครับ
พี่อย่าเริ่มเกเรเลยคือวีรกรรมนี้เลยไปไล่ฟันเขาจนโดนเชิญออกทั้งนี้นั้นการเรียนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยสมัยที่มัธยมเนี่ยนัดชกกับเพื่อนบนโรงเรียนที่โรงเรียนกันก็มีหลังโรงเรียนก็มีประจำเลย
อืม คือก่อนหน้าที่จะฟันเขาเนี่ย
ตรงโรงเรียนชลบุรีสุขบดเนี่ย
ครับ
อ่าก็มีวีรกรรมเหมือนกันในโรงเรียนเนี่ยคือถ้าคนไหนไม่ชอบใจหรือคนไหนคาใจกันเนี่ยนัดชกกันเลยตัวตัวประจำสมัยนั้นที่คนที่เรียนชลบุรีสุขบดจะรู้ดีเพราะว่าตอนนั้นจะมีฉายาว่าชื่อเมาไง
อืม ครับ เพราะอะไรอ่ะฉายาเมา
ไม่รู้เพื่อนคนหนึ่งมันบอกว่าเสียงเราเหมือนคนเมาเหล้า
อ๋อ
อ่ามันก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเมา
เมาเมาอืม
เมาเรียกเมากันแต่เราก็สนุกนะสนุกกับในวัยเรียนนะนะเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ ครับ อ่านี่คือวีรกรรมสมัยเรียน
ครับ
เอาล่ะทีนี้จบมัธยมหกแล้วพี่ทำอะไรต่อทำงานไหมหรือว่าใช้ชีวิตแบบไหนต่อ
พอจบมัธยมหกเนี่ยเราก็มาช่วยน้าช่วยยายขายของที่ชลบุรีนะ
ครับ ครับตอนนั้นคือเป็นแสนเฉยๆนะยังไม่มีคำว่าโพธิ์ดำเอาล่ะ
ใช่ใช่ ยังยังยังครับยังพอจบมัธยมหกเราก็มาอยู่ที่ชลบุรีมาช่วยย่าขายของพอขายของสักพักหนึ่งก็มีพวกเพื่อนๆรู้จักกันก็มานั่งกินเหล้าด้วยกันสมัยนั้นน่ะมันจะมีแก๊งเกิดขึ้นมากมายเลยมีแก๊งปลาตีนแก๊งบอลไก่แก๊งปลาบูแก๊งปลากัดเฮ้ย
อืม อันนี้คือแถบชลบุรีนี่คือจะมีซุ้มแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับมีซุ้มเยอะมาก
อืมแต่ตอนนั้นเรายังไม่มี
ยังไม่มีครับ
เอาล่ะ
พอเพื่อนนั่งกินเหล้าไปบอกเพื่อนก็ชวนให้พวกมันมีแก๊งกันเราสร้างสังกัดเรากันดีกว่าไหม
อืมคนพูดคำนี้คือพี่
เพื่อน ใช่ใช่ใช่พอพูดปุ๊บเราก็มองไปเห็นมันมีต้นที่บ้านเรามีต้นโพอยู่ต้นนึงเราก็มองเฮ้ยมันตอนนั้นตอนคืนนะกินเหล้ากันนะนะโพดำดีอ๋อเพื่อนมาบอกเฮ้ยเออโอเคก็เลยที่มาของแก๊งโพดำนี่แหละครับ
อืม ครับ นี่นะไม่ซับซ้อนเลยนะแก๊งโพธิ์ดำ
ง่ายๆ
ง่ายๆนะและพี่ก็เป็นคนคิด
ครับ
และก็เป็นคนก่อตั้ง
ครับ
คนแรก
ครับ
รู้กันแล้วนะจุดกำเนิดแก๊งโพดำมาจากพี่แสนโพดำ
เขาบอกต้นโพต้นนี้มีประวัติด้วยนะเขาบอกเรือล่มแล้วงอกขึ้นมา
ต้นโพอ่ะมันมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วก็เลยเอาเลิกเอาชัยเลยเป็นโพดำ
ครับ
ตอนนั้นอ่ะมีกี่คนที่ตั้งกันเนี่ย
อ๋อแรกๆกันมีไม่กี่คนเองมีประมาณสิบยี่สิบคนเองเพื่อนๆนะ
อ่า เห็นบอกว่าจานแกะเนี่ยคือต้องขอโทษที่ที่พูดถึงจานแกะนะคือตอนนั้นยังไม่ยังไม่มาเลย
ยังยังครับยังแกะเนี่ยคือว่าที่แรกเนี่ยเขาอยู่ซุ้มไม่ขีดไฟ
ยังใช่ไหม ซึ่งเป็นอีกซุ้มหนึ่ง
ใช่ใช่
และถูกกับเราไหม
ไม่เคยมีปัญหากันนะ
แต่ยังไม่มีปัญหากัน
ครับมารู้จักกันแกะก็เลยย้ายจากซุ้มไม่ขีดก็มาอยู่แก๊งโพธิ์ดำ
เพราะว่าเคมีตรงกันหรือว่าการชื่นชอบมันมีอะไรประทับใจกันเหรอพี่ถึงต้องย้ายซุ้มเลยมาอยู่ซุ้มโพธิ์ดำ
คือตอนนั้นเนี่ยพอจะมีเรื่องพอจะไปไหนกันก็เฮกันไปไปเที่ยวกันไปมีเรื่องเราก็ไปกันไปรวมหัวจมท้ายกันด้วยกันก็น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็เลยมามาเที่ยวด้วยกัน
อืม อืม เจอกันปุ๊บความสนิทสนมไปเที่ยวเฮไหนเฮกันก็เลยมีความกลมเกลียวทำให้เขาถึงขนาดว่าย้ายสำเนามาอยู่นี่เลยโพธิ์ดำ
อ่าครับ ครับครับ
แต่ถามว่าประวัติเขาเนี่ยถึงขนาดว่าตำรวจต้องกวาดล้างเพราะอะไรอ่ะพี่วีรกรรมใหญ่ๆเลย
ต้นเหตุเนี่ยมาจากเพื่อนมาบอกบอกว่าเนี่ยนะแก๊งปะบูเนี่ยจะเจอแก๊งโพดำที่ไหนนะจะเล่นให้จะเล่นพวกเราอะไรเงี้ยเราได้ยินเนี่ยเราไม่ได้เลยเราพาพวกพวกไปเลยไปกระทืบเขาอะที่ซุ้มเขาอยู่แก๊งเขาอยู่อะมาตีเขาก็กระจายกันหมดพอเขากระจายกันหมดทีนี้ไอ้พวกนั้นโดนเนี่ยยอมเจ็บไม่ได้ไม่มีใครยอมเจ็บอะนะ
อืม ครับ
พอโดนไอ้พวกนั้นก็มาแก้พอมาแก้เราปุ๊บมันไม่เจอพวกเราอะแต่มันมายิงปืนใส่มาฟางขวดใส่บ้านเราปัญหาเนี่ยเกิดจากตรงนี้เลยเราก็คิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนผิด
ครับ
ต้องทำกับตัวเราสิไม่ใช่ว่ามายิงปืนใส่บ้านมาฟางขวดใส่บ้านตอนนั้นอะเรามียายอยู่อะเรารักยายเรามาก
อืม ยายด้วยนะซึ่งเป็นผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน
ใช่ เราคิดเลยว่าโอ้ถ้าโดนยายเราไปเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะการกระทำของเราเนี่ยเราบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอเมื่อไหร่นะ
เอาแบบว่าคือในสะสมเนี่ย
ครับ
วีรกรรมต่างๆหลายๆเรื่องพอพอมีก๊กคือเริ่มใหญ่ขึ้นอย่างที่พี่บอกว่าเป็นร้อยถูกไหมแก๊งโพธิ์ดำแล้วก็บางคนก็แยกไปสร้างเรื่องสร้างราวสร้างเรื่องราวจนดังขึ้นมา
ครับ ครับอ่าใช่ ครับ ครับ
ใช่ไหมเป็นที่หมายตาของตำรวจ
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วพี่พลาดได้ยังไง
สาเหตุเนี่ยเกิดจากที่เขามายิงบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่ยอมเรากลัวโดนย่าเราด้วยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอที่ไหนจะยิงเลย
อืม อืม
ไล่ล่าถ้าเราเจอใครเรายิงหมดอะ
ครับตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่
อายุประมาณสิบเก้าครับ
สิบอืม
ตอนนั้นเราเป็นวัยรุ่นนะนะเราไม่สนใจใครอะเราไม่รู้ใครผิดใครถูกอะแต่ถ้าเกิดอยู่แก๊งนี้ตายหมด
ครับ ครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือมันร้ายแรงเกิน
ใช่ ถ้าโดนพ่อแม่พี่น้องหรือคนที่เรารักเนี่ยเรายอมไม่ได้พอหลังจากนั้นปุ๊บเราไปเจอที่ไหนเราตามหานานมากหลายๆเดือนพอไปเจอปุ๊บเราก็ไล่ตีไล่ไอ้นี่เขานะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งจนเราพกปืนไปเราก็ยิงเขาเจอเขานะเราก็ยิงเขาตายที่แรกเราเรายิงสองคน
ครับ ครับ ครับ
ยิงไปคนหนึ่งไอ้คนนั้นมันแกล้งตาย
อืม
มันนอนหมอบเลยเราก็นึกว่ามันตายแล้ว
เราก็นึกว่าตายเราก็เลยไม่ยิงซ้ำถูกไหม
ไม่ยิงซ้ำไม่ยิงซ้ำยิงไปเม็ดเดียวตายแล้วเราก็ปืนลูกโม่ไง
ครับ ครับ
มีอยู่หกเม็ดใช่ไหม
ครับ
คนนี้ยิงไปแล้วเม็ดหนึ่งอีกคนหนึ่งไปหมอบอยู่ใต้ผลไม้เราจ่อยิงที่หัวเลยห้าเม็ดความโมโหนะเรา
ไม่ดีนะเป็นการทำที่ไม่ดีแต่คือว่า มาเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานที่บอกว่าเป็นกาลครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะ
ครับ ครับ ให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจน้องๆว่าเผื่อว่า
ครับผม คือแล้วเป็นวัยคะนองด้วยนะตอนนั้นต้องบอกบอกกันว่าเป็นอายุแค่สิบเก้า
ใช่ใช่ ครับถ้าถามว่าดีไหมไม่ดีไม่มีอะไรดีเลย
ก่อนที่มานั่งนี้ก็รับผลของกรรมนั้นแล้ว
ครับรับไปแล้วรับไปแล้วก็ติดร่วมๆกับยี่สิบปีนะครับประมาณสามเดือนหรือสองเดือนเนี่ยมันมีคดีปล้นคดีชิง
นะฮะ คดีนี้นะ อืมอ่ะคืออันนี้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 อีกคดีหนึ่งอ่าที่ว่าก็คือว่าฆ่าที่คนหนึ่งแล้วก็แกล้งแกล้งเสียชีวิตคนหนึ่งก็คือไม่ตายถูกไหมฮะ
ครับใช่ใช่ ครับใช่ใช่ ใช่ไม่ตายใช่
อ่าฮะ อ่าแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นน่ะเราเป็นคนมีปืนพกปืนไว้ตลอดใช่ไหมเพื่อนคนชื่อแกะเนี่ยเขาก็มาชวนเราไปปล้นปั๊มมั่งอะไรมั่งจริงๆแล้วเราไม่ไปเราเขาเขาก็ไม่ได้ชวนเราหรอกเขามายืมปืนเราแต่สมัยก่อนเนี่ยนักเลงนักเลงเขาจะรู้จักกันว่าเฮ้ยปืนอยู่ไหนตัวต้องอยู่นั่นนะ
ครับ อืม
ไอเราก็เชื่อไอไอคติบ้าๆบอๆเนี่ยนะ
นะโบราณโบราณเขาพูดกันไว้
ปืนอยู่ไหน มึงไปกูก็ไปด้วยสาเหตุก็มีปล้นคดีปล้นคดีชิงตามมาครับ
มันเป็นที่มาที่ไปว่าเพราะอะไรทำไมพี่เขาถึงมีหลายคดีแล้วก็เชื่อมโยงมากับคดีต่อๆมาที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพวกพวกไปทำเพราะว่าเราก็อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ ครับ ใช่ใช่ ครับ
สุดท้ายแล้วพี่มาพลาดยังไงโดนตำรวจจับตอนไหนฮะ
พอพลาดเพราะผู้หญิงนะส่วนมากคนทุกคนเนี่ยจะตายผู้หญิงนะส่วนใหญ่เลยนะ
ครับ
<laughs> เหมือนกัน
<laughs> พวกบรรดาเสือบรรดาโจรโจรจอมโจรทั้งหลายเนี่ยนะ
ใช่ใช่ นะ พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่ตายเพราะผู้หญิง
<laughs> ยังไงครับยังไง
ก็วันที่เราจะโดนจับวันที่เราจะสิ้นอิสรภาพเนี่ยเราก็ไปรับแฟนเรานะรับมานอนด้วยเราก็ไม่รู้หรอกไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันเป็นสายให้ตำรวจแล้วตำรวจกล่อมมันมันมานอนกับเราปุ๊บเราก็ไปส่งมันมันก็พาตำรวจมาจับเราพอวันที่ตำรวจพามาจับเราวิสามันเพื่อนตายไปสองคนตอนนั้นเราอยู่กับเพื่อนสามคนมีเวากับโก้แล้วก็แสนแสนเนี่ยคนสามคนวันนั้นอยู่ด้วยกันมีนิมิตอีกคนนึงแต่นิมิตเนี่ยโชคดีวันนั้นเนี่ยนิมิตออกไปซื้อของเวากับโก้เนี่ยอยู่ในห้องพี่เนี่ยกินโจ๊กอยู่เสร็จก็เอาจานออกไปข้างนอกแล้วกำลังจะไปล้างพอไปล้างปุ๊บเหลือบมาเห็นโอ้โหตำรวจมามืดฟ้ามัวดินเลยโอ้โหเยอะมาเยอะมากมาฝุ่นท่วมเลยมาปุ๊บเราเห็นเราก็ตะโกนเฮ้ยตำรวจมาพอพี่ตะโกนบอกปุ๊บพี่ก็กระโดดข้ามกำแพงเลยหนีออกไปข้างหลังตำรวจเข้าไปยิงเพื่อนตายสองคน
ครับ อืม เยอะขนาดนั้นเลย คือเป็นบัญชีดำที่สั่งเก็บเลยไหมพี่ใช่ไหม
มัน อาจจะเป็นบัญชีดำที่สั่งเก็บเพราะว่าเราอะไปยิงแก๊งว่าบูเนี่ยพ่อมันเป็นคนที่อิทธิพลอยู่อ่า
อิทธิพล อืมตายได้ตาย
ใช่ใช่ใช่
เก็บได้เก็บ
ใช่ใช่
ทำนองนี้ไหมครั้งนั้นคือพี่หนีรอดทัน
ครับ ใช่
พวกเรานี่ไม่ได้คิดจะยิงสวนหรือต่อสู้ถูกไหม
ไม่มีไม่มีปืนปืนอยู่ในรถไอ้เพื่อนสองคนที่ตายไปก็ไม่ได้ยิงสวนไม่ได้ต่อสู้เลยนะเพราะปืนไม่มีเราอยู่ด้วยกันนะโคกเราอยู่ด้วยกันสองคนเราจะไม่รู้ว่าเพื่อนมีอะไรมั่งแต่สรุปแล้วเนี่ยกลับเจออาวุธที่ไม่ทราบที่มาที่ไปมาตกอยู่ที่เพื่อนจริงนะโลกเราเนี่ยมันโหดร้ายนะโหดร้ายเนี่ยไม่ใช่โหดร้ายเพราะโลกเราโหดร้ายเพราะคน
อืม โอ้โห ครับ ก็เหมือนคุกอะคุกไม่ได้มีความโหดร้ายนะแต่โหดร้ายเพราะไอ้
อืม ใช่ คนที่อยู่ในข้างในเนี่ยใช่
คนที่อยู่ในคุกอืมนี่นะฮะนี่นะมันเป็นอย่างนี้พี่ก็รอดครั้งนั้น
หนีไม่รอดยี่สิบนาทีให้หลังเรียบร้อยโดนจับครับเพราะว่าตำรวจมาเยอะแล้วเราเนี่ยไปที่ป่ากกนะเราไปปุ๊บมันก็เคลื่อนไหวแล้วเขาก็ยิงสาดเข้ามาเราคิดว่าถ้าเราไปต่อเราตายแน่
โอ้ คือเหมือนปูพรมเลยปูพรมไล่ล่าคือต้องได้ตอนนั้นต้องจบตอนนั้นเลย
ใช่ อ่าใช่ เราคิดว่าเราต้องตายต่อ
จะเป็นหรือตายคือแล้วแต่เลยโอ้
ใช่ เราคิดว่าเราไปต่อไม่ได้แล้วถ้าไปต่อเนี่ยเราตายแน่เราก็เลยหยุดหยุดแล้วก็เอาตัวฝังไว้กับเลนพอฝังฝังฝังไปได้ครึ่งตัวมั้งตำรวจมันก็มาจับเราแล้วมันก็เดินหน้ากระดานเหยียบเหยียบหน้ากระดาน
ครับ อ่าก็หน้ากระดานไล่ไปเลย
จนมาเจอเรามีตำรวจอยู่คนนึงมันโทรถามลูกพี่มัน
ตอนที่เจอเราพี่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 อยู่ท่าไหน
นอนอยู่ในป่า
นอนนอนนอนอยู่ใช่ไหมนอนอยู่แล้วก็เอาเอาขี้เลนกบตัวเองอยู่ใช่ไหมอ่ะแล้วไงต่อครับพี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  ตำรวจก็มาเจอมันก็วอบอกพี่เจอแล้วเอาไงยิงเลยเปล่าแต่จังหวะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยประชาชนที่อยู่ข้างๆเนี่ยปีนกำแพงดูเขาเขามองดูอ่ะ
อืม ไทยมุงเริ่มเกิดขึ้นแล้วอืม
ใช่เขาเห็นเราเนี่ยอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าที่เราไม่เสียชีวิต
รอดชีวิตมาแต่คำเสียงเสียงคำนั้นน่ะที่เขาวอคุยเนี่ยคือยิงมันเลยไหม
ใช่ ใช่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 มันจะมันจะยิงเราแล้วมันถามเราว่ามีอะไรก่อนจะตายไหมเรา
ถูกไหม โอ้ ซึ่งพี่ก็หงายหน้าอย่างนี้มองเขาถูกไหม
ใช่ ใช่
เขาก็คือจ่ออย่างนี้
ครับเราบอกคำเดียวเราบอกว่าผมรักแม่ผมก็เนี่ยอาจจะเป็นเพราะตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าแม่เราเนี่ยเหมือนพระอรหันต์นะในบ้านเราเนี่ยก็ไม่รู้ได้นะ
ครับ เพราะสองคนเพื่อนเราอ่ะไม่ได้ทันพูดอะไรแล้วคือคือปิดโดนปิดชีพไปแล้วถูกไหม
อันนี้เราไม่รู้นะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่าเขาได้พูดหรือไม่ได้พูด
ครับ ครับอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วไงฮะ
ครับก็จับเราใส่กุญแจมือแล้วก็เอาตัวเราออกไป
อือฮึ สิ้นประโยคที่พี่บอกนะ
ครับหลังจากวันนั้นแล้วอิสรภาพเราก็หายไปทันทีเลย
อืมนี่นะจุดจบของแสนโพธิ์ดำจบแล้วบทบาทผู้ก่อตั้งโพธิ์ดำโดนจับไปวันนั้นก็คือคนเดียวใช่ไหมที่เหลือก็คือเสียชีวิต
ใช่ ครับ
แจ้งข้อหาอะไรบ้าง
ก็มีคดีฆ่า
อืม
คดีปล้นคดีชิง
อืม อืมมาหมดเลย
ครับมาหมดมาหมดเราทำอะไรไว้เขามาให้เราหมดแหละ
ครับ
พอเข้ามาเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะอยู่ยังไงคุกเนี่ยทุกคนกลัวหมดนะไม่มีใครอยากเข้าคุกนะแต่เราเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องปรับตัวและปรับใจเราแล้วว่าเราจะก้าวเดินต่อไปเนี่ยยังไงคนทุกคนน่ะคิดได้หมดนะว่าเราควรจะต้องทำยังไงกับเหตุการณ์อะไรพวกเนี้ยทำเรียนรู้ไปแล้วก็ปรับตัวกับชีวิตประจำวันของเรา
ครับ เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ
ใช่ใช่ใช่
ของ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 มนุษย์แต่คนเราอาจจะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่
ครับ ใช่
ถูกไหมฮะ ทีนี้เข้าไปในห้องขังเจอเหตุการณ์อะไรไหมพี่เฮ้ยแสนมาเว้ยเฮ้ยมีไหมโจทย์เจออยู่ในห้องขังเก่ามีไหม
โอ้ยเข้า ไม่ไม่ไม่เข้าไปในห้องขังเนี่ยตอนนี้เราอยู่ห้องขังนะไม่ใช่คุก
อ่าฮะสภ
สพอใช่เราก็ดูแต่ในห้องขังเนี่ยไอ้พวกนั้นก็ไม่ค่อยจะดื้อกันนะนะ
อืม ครับ
มันก็จะเป็นธรรมดาว่าคนเก่าจะหลอกคนใหม่หรือว่าคนเก่าจะมีอำนาจ
อืม ครับ
มากกว่าคนใหม่อยู่แล้ว
อืม
เราก็เรียนรู้จากคนเก่านี่แหละพอเราเรียนรู้ปุ๊บเราเนี่ยติดอยู่ห้องขังเนี่ยประมาณเกือบเดือนนะเกือบเดือน
เพื่อที่จะ
ขยายผลหลายคดีอ่ะใช่ใช่เรามีหลายคดีไงตำรวจมันกักตัวเราไว้เพื่อหาขยายผลพออยู่ในอยู่ในอยู่ในสอนอเนี่ยเราก็สบายนะเราก็เรียนรู้จากคนเก่าแล้วก็เข้าไปในคุกเราก็เรียนรู้มันมีการไถมีการอะไรต่างๆนานาเราก็เรียนรู้แล้วก็
ขยายผล นี่นะเพราะว่าเป็นที่ใหญ่ สบายไหม ครับ เฮ้ยคนใหม่มาเว้ยเฮ้ยมาดิถอดดิอ่า
เออ มีอะไรมั่งมีของอะไรมั่งเฮ้ยถอดออกมา
อืม
มีตรงมีอะไรพวกเราก็ยึด
ตอนเราเข้าไปใหม่คือเราเห็นแบบนี้กับคนเก่าที่ทำ
เห็นใช่ ใช่เราเรียนรู้มันเกิดจากการเรียนรู้เราพอเรียนรู้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม อ๋อคนใหม่เข้ามาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
เราก็เลยเออใช่ใช่เราก็เริ่มทำตามแบบมันพอ
อืม
พอเราทำตามแบบมันก็มีเรียกไอ้นู่นไอ้นี่มั่งอะไรเงี้ยเราก็ทำตามที่เขารีดไถกันนะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอะเดือนหนึ่งทีนี้เราจะเข้าคุกแล้วตอนนั้นคดีเราดัง
อืม ครับ ตัวยังไม่ไปในคุกเลยชื่อไปแล้ว
ชื่อไปแล้วโอ้ยชื่อไปรอแล้ว
รอแล้ว มี เอฟ ซี รอเต็มเลย
เอฟซีรอเต็ม
แล้วเห็นเขาบอกว่าพี่อยู่ทีมห้องขังคือเป็นคนเก่าแล้วแบบจ่ายยงจ่ายยอดคนใหม่ด้วยใช่ไหมมีจ่ายยอดด้วยใช่ไหม
อ่า อ่ามีจ่ายยอดด้วยใช่ใช่เราไอ้พวกเนี้ยเราเรียนรู้จากคนเก่านะ
ครับ
โดยสันดานเนี่ยไม่ใช่เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับสภาพมันนะใช่ไหมเพราะว่าในคุกเนี่ยเขาอยู่กันนะถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาคอยเก็บยอดคอยมาดูแลมันก็จะเละถ้ามีคนคอยดูแลทุกคนเนี่ยมันก็จะอยู่กันอย่างที่นอนเคยเห็นไหมว่าร้อยคนนอนกันไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดมีคนมาดูแลเนี่ยร้อยคนมึงลงกันได้นะ
อืม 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 ครับ ครับ ลงได้อัตโนมัติอืม
เป๊ะเลยอ่ะ <laughs> เป็นอย่างนั้นคุก
ไม่เขาเรียกว่าระบบถ้าไม่ตบไม่เตะก็เละใหญ่อ่าอะไรอย่างงี้ <laughs> อ่ะครับอ่ะทีนี้
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอืม
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาเข้าเรือนจำ
เข้าเรือนจำเอาล่ะ
ทีนี้ไอเราก็ไม่รู้หรอกไอผลตอบรับอะ
มีความตื่นเต้นไหมก่อนที่จะเข้าไปเรือนจำ
ตื่นเต้นเลย
เพราะว่าเราทำเขาไว้เยอะเราเราข้างนอกอะแผลข้างนอกอะยิงเขาอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เราตื่นเต้นนี่คือว่าเราไม่เคยเห็นนะเราไม่เคยเรียนรู้เรารู้แต่โอ้โหในคุกมันโหดร้ายนะที่เรารู้กันที่ประชาชนข้างนอกรู้กันเนี่ย
ดูหนังเอ่ยได้ยินหนังสือพิมพ์ได้ยินนะเขาพูดเอา
โอ้โห อ่า ใช่ ในคุกก็มีแต่คดีฆ่าคดีปล้นคดีอย่างงู้นอย่างนี้เราเข้าไปจริงๆ
เป็นไงฮะ
มันก็โหดร้ายจริงๆกันแหละ
โอ้โห เอาละก้าวแรกเข้าไปเห็นเรือนจำคุกแรกคือเรือนจำ
นะ ครับ เรื่องการกลางชลบุรีครับ
เรือนจำกลางชลบุรีปีพศสองพันห้าร้อย
ครับ สี่สิบห้า
สี่สิบห้านี่นะฮะก้าวไปปุ๊บเป็นไงพี่
ครับ ครับ พอก้าวไปปุ๊บเนี่ยพวกรออยู่เต็มเลย
พวกเรา
ไม่ใช่โจร
โอ้โห
โจรจากไหนรู้ไหม
จากไหนฮะ
ข้างนอกด้วยแล้วแถวไอ้พวกที่สอนอห้องขังเนี่ย
อืม ขัง <laughs> ที่บีบเอาไว้
ไอ้พวกเนี้ยตำรวจสอบสอบขยายเสร็จเขาก็ส่งเข้าเรือนจำส่งเข้าเรือนจำเราอยู่เป็นเดือนน่ะไอ้พวกเข้าเรือนจำไม่รู้กี่ร้อยคนน่ะเข้าไปรอเราอ่ะ
อ่า อืม อืม
<laughs> ทีนี้งามเลยดิ
โอ้โหโจทย์ข้างนอกไม่เท่าไหร่หรอกอันนั้นเรารู้แต่ไอ้โจทย์ที่เราทำไปเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยเป็นร้อยเลยดิเป็นเดือนนะ
ไอ้พวก ไม่เท่าไหร่ ใช่ เออ งามเลยทีนี้รอเราอยู่อ่ะพอเข้าไปวันแรกเลยมาลุมรอเราเลยรวมๆห้าสิบคนได้อ่ะ
อืม วันแรกนะโจทย์เป็นห้าสิบคนแล้วนะ
ครับ วันแรกโจทย์ห้าสิบคนเลย
เอฟซี เพียบอืม
<laughs> สมัยนั้นนะนะผู้คุมก็ยังไม่ค่อยเยอะนะแดนหนึ่งก็มีแค่คนสองคนอะไรเงี้ยบางทีก็มันมีที่รับตาพวกก็เรียกเราเลยเราก็คำนวณดูแล้วถ้าเราสวนไปเนี่ยเราเละแน่
อืม
เก่งแค่ไหนก็เละเราคิดละกูไม่เอาดีกว่าดูดิมันจะทำอะไรกูแต่ถ้าเกิดว่าถ้าทำให้เราเสียศักดิ์ศรีเราก็ไม่ยอมมันก็พาเราไปซอยมันมีแบบแค่กอกเล็กๆอยู่กอกหนึ่งหลังอาคารอ่ะสามารถรับตาเจ้าหน้าที่ผู้คุมอะไรเงี้ย
อือ ครับ
พอพาเข้าไปปุ๊บมันก็ถามเราเราก็บอกใช่เราแสนโพธิ์ดำมันก็มาต่อยคนแรกที่เรายิงตายเนี่ยไอ้แก๊งบาบูเนี่ยก็มาต่อยหน้าเราตาเราเขียวเลยต่อยปั้งไอ้พวกนั้นก็ล้อมอยู่
ครับ ต่อยกันเลยปั้ง พี่แสงก็ได้แต่เซได้แต่ได้แต่
อ่าไม่เซเรานั่งอยู่มันไม่ให้เรานั่งไงก็ต่อยหน้าเราเราก็มองเออไม่เป็นไร
อืม อืม อืมจำแล้ว
จำละจำละ
อืม
พอสักพักหนึ่งมันมีพ่อเลี้ยงอ่ะในคุกเรือนจำเนี่ยเขาก็ถือว่าแบบใช้ได้คนหนึ่งอ่ะ
เขาก็คือนักโทษเหมือนกันแต่นักโทษด้วยกันแล้วให้การยอมรับว่าเป็นพ่อเลี้ยง
นักโทษ ครับจะเกรงจะเกรงใจคนนี้อ่าพอเลี้ยงคนเนี้ยเขาก็ได้ยินแก๊งโพดำนะเขาก็เตะหน้าอกเราไปทิ้งเราก็ไม่ได้ร้องอะไรนะ
ถูกไหมฮะ ครับ ครับ
เขาชอบใจเราเขาก็บอกไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรับผิดชอบเองเขาก็เอาเราไปอยู่เขาชอบใจเราไงว่าเราโดนเตะอะแต่เราไม่มีร้องสักแอะมันไม่อะไรเงี้ยเขาเลยบอกพอเอาเราไปอยู่ด้วย
ครับ เราไม่มีอาการแบบโอ้โอ้ไม่มีคือเตะปุ๊บแล้วก็นิ่งแต่คือในใจถามว่าเตะกูเรื่องอะไร
ไม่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  อ่าใช่ ใช่
ถูกไหม
ทุกคนไม่มีใครยอมหรอกมีโอกาสเมื่อไหร่ก็ใช่ไหม
อืมเอาล่ะอ่ะแต่นี้พอเตะเสร็จแล้วปุ๊บเขาชอบใจชอบเลยถูกชะตาเลยก็ดึงพี่เข้าไปแล้วก็บอกทุกคนเลยคือทุกแผลคือจบ
ครับ ใช่ อ่าจบ
แล้วก็จบหมดเลย
ครับจบหมด
โอ้เข้าไปอยู่ในสังกัดของ
ครับพ่อเลี้ยง
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยเขาจะรู้จักเลยเพราะว่าพ่อเลี้ยงคนนี้เขาเป็นมือปืนอยู่แถวบ้านบึงอ่ะชื่อทิพงศ์เขาก็ดูแลเราอะไรเงี้ยก็อยู่ในคุกนั่นก็มันก็มีบ้างนะวีรกรรมธรรมดาอยู่แล้วคนคุกอ่ะมีตามนิสัยคนคุกก็เก็บดอกเก็บหนี้อะไรพวกนี้นะเราอยู่ได้สักประมาณปีหนึ่งมั้งย้ายไปเรือนจำบางขวาง
ครับ อ่าฮะ ตัดสินยังพี่
ตัดสินครับ
ตัดสินมาเท่าไหร่เอาวันตัดสินกันเลยฮะ
ตัดสินก็อย่างที่โค้กบอกไปว่าสองตลอดกับอีกเจ็ดสิบกว่าปีนู่น
โอ้ โอ้โหเนี่ยคดีทั้งหมดที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นก็คือตัดมาทั้งหมดศาลตัดสินมาสองตลอดชีวิตกับอีกเจ็ดสิบ
ครับ เจ็ดสิบกว่าปี
ศาลตัดสินมาเนี่ยสิ้นคำพิพากษามันเข้าหูเนี่ยเอาความรู้สึกพี่ก่อนเป็นไงเอาความรู้สึกพี่ดีกว่า
เอางี้พี่เนี่ยไม่ได้โดนตลอดนะศาลตัดสินมาประหารชีวิตเลยนะ
ประหารเหรอ
ประหารชีวิตเหลือตลอด
อืม
เรายังคิดโอ้โหมึงตัดกูมาได้ไงวะเนี่ยประหารชีวิต <laughs> ประหารเลยเหลือตลอด
อ๋อยกแรกคือประหารชีวิตเลยเหรอ โอ้แสดงว่าผมเกริ่นผิดไปนะมันต้องประหารชีวิตนะเพราะว่านายกมาประหารก็คือต้องประหาร
คดีฆ่า ครับ ยกประหารยกประหารแล้วก็เหลือตลอดเนื่องจากว่าเรารับสารภาพในชั้นจับกุม
เป็นประโยชน์แก่
ครับแกรูปคดีแต่เราก็มาสู้ชั้นศาลถ้าเกิดเราไม่สู้ก็จะเหลือประมาณสักยี่สิบห้าปีโดนคนข้างในคุกก็ปั่นบอกเฮ้ยถ้ามึงรับนะมึงติดแน่ถ้ามึงสู้มึงอาจจะมีสิทธิ์ได้กลับบ้านที่ไหนได้เราติดตลอดเดียว
หลอดก็เลย เจอเจอทะแนะไปถูกแล้ว
พอตัดสินก็ย้ายเรือนจำไปอยู่บางขวาง
การอยู่คุกอ่ะคือเริ่มเป็นแล้วคือชลบุรีสอนให้รู้แล้ว
ครับ ใช่ว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบไหน
ว่าการใช้ชีวิต ของนักโทษเนี่ยเป็นยังไงถูกไหมพี่
ใช่ใช่
เอาล่ะก็ยังไม่ได้ฉายแสงอะไรมากแต่ก็มีบ้างในเรื่องเล็กๆน้อยๆเก็บหนี้ทวงหนี้ทำเขาอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆ
ยังยังครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
อันนั้นไม่ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญระดับพี่แสนแล้วย้ายมาบางขวางเอาแหละพร้อมตัวเลขอย่างนี้ความคิดเปลี่ยนไหมพี่ในการเป็นอยู่ในการที่ว่าครูจะอยู่ต่อไปยังไงทำชีวิตยังไง
ไม่ ทีแรกเราก็คิดนะเราไปบางขวางก็เห็นเขาเรียนกันนะเขาเรียนจบปริญญากันหลายใบเลยนะบางขวางน่ะกูเรียนดีกว่านะเราก็ไปสมัครเรียนเรียนมสทเพราะเราจบมหกแล้วนะทีแรกเราเรียนทนายเลยเพราะว่าคนในคุกเนี่ยมันต้องใช้กฎหมายมาสู้ถูกไหมเราก็ลงไอ้นิติเลยพอเรียนไปสักสองเทอมมั้งการเรียนเนี่ยมันช่วยไม่ได้แล้วในคุกเราโยนทิ้งเลยการเรียนเราหันกลับมาเรียนรู้ชีวิตภายในคุกดีกว่าว่าเราจะต้องอยู่ยังไงจะต้องดำเนินการจะต้องไปแบบไหนดีกว่าเรามาคิด
ครับ อืม คือตอนนี้อยู่กับชีวิตจริงของตัวเองก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เราตัดสินมาเยอะด้วยอะ
ครับ
เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุกแล้วเนี่ยจะก้าวต่อไปยังไงจะใช้ชีวิตแบบไหนจะอยู่ยังไง
การเปลี่ยนความคิดเกิดขึ้นแล้วในการจะดำรงชีวิตต่อไปยังไงในกับโทษสองตลอดที่มีอยู่ณตอนนี้กับชีวิต
ครับ ใช่ มีอยู่ในกระเป๋าตอนนั้นน่ะ
ถูกไหมฮะพี่
ครับ
ถ้าอยู่แบบนี้คือแย่แน่มี
ครับญาติเราก็ไม่มีญาติยายเราก็ลำบากหาลู่ทางยังไงเพื่อให้อยู่ได้รอดปลอดภัยในวันวันนั้น
ระยะเวลาอยู่ไปนานหรือยังพี่ถึงเปลี่ยนความคิดเป็นแบบนี้
ย้ายไปอยู่ประมาณปีหนึ่งอ่ะย้ายไปอยู่บางขวางปีหนึ่งเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราก็ดูเขาหากินกันยังไงเราก็เริ่มมองหาช่องทางที่ในคุกเนี่ยสามารถทำได้เก็บดอกทวงหนี้อะไรมั่ง
ปีหนึ่ง อือฮึ ลู่ทางแรกเลย
ใช่
ของของพี่ในการอยู่บางขวางคือ
ครับ มันมีโพยบอลนะนะมีโพยบอลให้พวกนักโทษเล่นเราก็แอบเจ้าหน้าที่ให้พวกนักโทษเล่นเก็บดอกบ้างอะไรทวงพวกนี้พวกนี้ครับ
คือพี่เริ่มทำของพี่เองเลย
เราไม่เริ่มทำของเราเองหรอกแต่มันมีแบบพวกพวกกันเนี่ยที่เขาอยู่ก่อนเนี่ยเขาก็มาเสนอให้มาแนะให้
ครับ ครับ ก็เริ่มจากตรงนี้
ใช่
มีอุปสรรคอะไรไหมพี่มีใครมา
เอ่อกระตุกหนวดเสือมีใครมาทำอะไรที่เราทำให้ก่อเกิดเรื่องที่ไม่ดีไหม
ตอนนั้นอยู่แดนห้ารู้สึกว่าคนมันรู้จักกันหมดนะก็มันก็จะเหมือนพี่น้องกันหมดแต่พอเริ่มย้ายแดนไปเนี่ยเริ่มมีคนมาลองมาอะไรพวกเนี้ยตอนย้ายแดนไปอยู่รู้สึกจะย้ายไปอยู่แดนสองอ่ะก็ไปมีปัญหาทะเลาะ
อ่ะแล้วอยู่ดีพี่ย้ายแดนได้ยังไง
ตอนนั้นอ่ะแดนห้าเนี่ยเขาระเบิดแดนทำเป็นแดนอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละเขาก็เลยระเบิดนักโทษออกไป
ให้นักโทษออกไปก่อนเลยหมดเลย
ใช่ หมดเลย
แล้วพี่ก็ได้ย้ายไปลงแดนแดนหก
แดนหก ครับ
ซึ่งตอนนั้นแดนหกเป็นแดน
อายุเยอะแล้วผู้สูงวัยแล้วก็พวกคดียาจะอยู่พวกแดนหกกัน
อืม อืม
อ่า
อ่าอ่าทีนี้พี่เข้าไป
ครับพอเข้าไปปุ๊บก็มีปัญหาไปเตะเขาเรื่องทีวีเขาบังทีวีเราแล้วก็บอกเฮ้ยบังทีวีมันทำแบบบุยอะรู้จักคำว่าบุยป่ะเออ
อืม แบบไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ยิน
อ่า เตะแม่งเลย
โอ้โหเรานั่งอยู่ใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ๋อไม่ได้ยินใช่ไหม
ครับ
ได้เตะเข้าเลยเข้า
<laughs> เตะเข้าหน้านี่แหละ
โอ้โห
เราก็โดนย้ายแดนไป
ไปอยู่นานเลยพี่เข้าไปกี่วันถึงไปเตะเขาเนี่ย
อาทิตย์หรือเท่าไหร่นี่แหละ
โอ้โหแล้วทำไมพี่ไม่ขยื่นตัวไปที่อื่นล่ะจะได้เออเขาจะได้ดูเราจะได้เห็น
ไม่ใช่ตามหลักเนี่ยนะเขาก็ต้องคนเนี่ยเราต่างพึ่งพาอาศัยกันนะเขาก็ต้องมองแล้วว่าตรงเนี้ยเขาบังทีวีไหมอะไรไหมคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องรู้แล้วว่าควรจะต้องทำตัวยังไงใช่ไหมเราพูดแล้วเขาก็ไม่ฟังเราถ้าอย่างเป็นเราเนี่ยเราบอกบังทีวีเราต้องมองแล้วเราก็ต้องหลบใช่ไหมอย่างพวกกันอะไรเงี้ย
อืม อ่าใช่ใช่แล้วก็ขอโทษครับครับอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
เออเออใช่ไหมถูกไหมบังทีวี ตามนั้นแล้วนะ
รอบเดียวเลยเหรอพี่พูดรอบเดียวใช่ไหม
<laughs> ครับอ่า
พี่น่าพูดทั้งสามรอบนะให้เขาให้โอกาสเขาอาจจะหูไม่ดีแต่
อ๋อ
<laughs> แต่ก็โดนไปแล้วช่างมันเถอะย้ายแดนเลยไปแดนที่แดน
ก็ ย้ายแดน ย้ายไปแดนสองพอย้ายไปแดนสองเนี่ยเจอกับเพื่อนแกะโพดำอ่า
ครับ จุดเริ่มต้นข้างในคุกนะกับแกะโพธิ์ดำกับพี่แสน
อ่าแกะโพดำจริงๆแล้วเป็นคู่คดีแต่แยกกันพอพี่เนี่ยย้ายมาก่อนแกะย้ายมาทีหลัง
ครับ ครับ ก็คือว่าเขาว่าโดนจับพร้อม
พร้อมกันเลย
พร้อมกันกับพี่เลยใช่ไหม
ใช่เป็นคู่คดีกันใช่แต่แกะเนี่ยจะโดนคดีปล้นคดีชิงพวกนี้แต่พี่เนี่ยจะเป็นคดีฆ่าพอเจอแกะปุ๊บก็อยู่กันสองคนนะนะพวกกันอยู่กันด้วยกันพอวันหนึ่งอ่ะมันมีหัวหน้าผู้ช่วยเหลือเนี่ยมาจู่โจมมาอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องในคุกนะมาจู่โจมแล้วก็มีที่นั่นมีแบบพวกชะลอเกิดเทศ
อ่าฮะ ครับ ครับ
มีป่าไม้วิสิตมีอะไรขาใหญ่ๆอยู่พวกโทษประหารอยู่เยอะอ่าใช่ใช่
อืม โอ้โห พวกนักการเมืองพวกอะไรเกี่ยวกับคดีใหญ่ๆพวกว่า
ครับอ่าแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่แบบพวกขาใหญ่อยู่แต่เราอ่ะก็ดันไปอยู่ตรงนั้นด้วยกับเพื่อนเราสองคนและผู้ช่วยเหลือเนี่ยมันก็มาค้นมาจู่โจมอะไรตรงนั้นพวกขาใหญ่ก็บอกเฮ้ยนี่มันมาจู่โจมเพราะพวกมึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาทำให้ตรงนี้เขาเดือดร้อนไม่ได้นะเดี๋ยวเสียนะก็มาคล้ายๆมามาได้มายุกันพี่กับแกะก็เลยไปมีเรื่องกับผู้ช่วยเหลือคนนี้
อือฮึ อืม อืม เหตุเกิดจากที่มายุมันเยอะจนแบบว่าเราไม่ไหวแล้วเหตุการณ์นั้นเป็นไงพี่มันมันเป็นยังไงฮะ
ใช่ใช่ อ่า ก็เอาเหล็กไปแทงเขาอะจนผู้ช่วยเหลือเนี่ยเสียชีวิต
รายละเอียดหน่อยในแดนตอนนั้นทำอะไรอยู่
เรื่องจริงๆเลยนะพี่เนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยมีแกะกับคนชื่ออ้ำแล้วก็มีพวกอีกคนเนี่ยที่พรเนี่ยคือคนไปคุยไปวางแผนว่าให้สองคนเนี่ยทำงานคือแทงให้ตายก็สองคนนี้เขาก็ไปคุยกันไปวางแผนกันแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยคนชื่ออ้ำเนี่ยถอด
ครับ ครับ ถอดก็คือว่าไม่ไม่กล้าที่จะทำแล้วไม่กล้าที่จะลงมือ
ใช่ ใช่แต่เราอะนอนอยู่ที่นอนมาหาเราแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยใส่ในที่นอนเราบอกให้เราไปด้วยความเป็นห่วงเพื่อนนะด้วยความเป็นห่วงแกะนะ
อือฮึ ครับ
เราก็ต้องไปกับเขา
อืม
จริงๆแล้วตัวเราเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยสาเหตุเนี่ยหลักๆเกิดมาจากแกะเนี่ยคือไปอยู่ตรงสถานที่นั้นแล้วทีนี้ทำให้ตรงนั้นเขาเดือดร้อนไงผู้ช่วยไปจู่โจมอะไรเงี้ยพวกนี้เขาก็เลยไปบอกให้แกะมึงไม่ได้นะ
ผจลคนนี้คือเขาเป็นคนที่ชอบมาพูดชอบมาจู่โจมชอบมา
อ่าเขาเป็นหัวหน้าผู้ช่วยเหลืออีกทีหนึ่งเขามาจู่โจมพาพวกพาเจ้าหน้าที่เนี่ยไปจู่โจม
ครับ อืม
นักโทษเนี่ยในวงการนักเลงก็ไม่ชอบอยู่แล้วถูกไหม
ก็คือเหมือนทำนองว่าเหมือนจี้สายตำรวจทำนองนี้เปรียบเทียบ
ใช่ใช่ใช่อ่าเปรียบเทียบไอ้ผู้หัวหน้าผู้ช่วยเหลือนี่ก็เป็นตำรวจเก่าด้วย
อื ม ครับตังแก่ก็เลยมองว่าไอ้ตัวนี้แหละ
ใช่ใช่
ที่เป็นตัวทำสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตเขาถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยเล่นกับคนนี้
เขาก็เลยวางแผนกันตัวพี่เนี่ยไม่รู้หรอกพี่ก็จำใจนะเพื่อนอ่ะก็ต้องไป
อืม ทิ้งไม่ได้
ครับแล้วก็พอมีปัญหากันก็โดนขึ้นครั้งเดียว
แล้วก็ ไปขังพร้อมกันเลยคู่คดีทั้งข้างนอกและข้างใน
ข้างในด้วย
ตอนนั้นจารย์แก่เขาตัดสินว่าอะไร
ไอ้คดีเนี่ยเหรอ
คดีต่างหากของนอกเขาอ่ะ
ข้างนอกข้างนอกใช่ไหมข้างนอกรู้สึกว่าแกะจะตัดสินมาคดีปล้นคดีชิงรู้สึกว่าจะตลอดเหมือนกันมั้งตลอดแล้วก็อีกกี่ปีก็ไม่ไม่ได้
อืม ไม่ไม่แน่ใจนะอืมอ่ะทีนี้ขึ้นไปขังซอยซอยก็คือซอยแดน
ใช่ใช่ ครับ แดนสิบ
แดนสิบ
คือเวลาพวกนักโทษเขาก็ทำความผิดเนี่ยเขาจะไปขังอยู่ที่นั่น
ครับพี่บอกไอ้นี่เฮี้ยนได้นะ
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
วันนั้นน่ะก็ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่แหละก็มีการรวมตัวกันแล้วพอเจ้าหน้าที่ชุดดำมาอะไรมาจู่โจมอะไรก็แยกย้ายกันวันรุ่งขึ้นย้ายเลยครับย้ายสี่คนย้ายเลยจะยงลงใต้
อือฮึ ไปใต้เลย
ไปใต้แกะขึ้นเหนือส่วนพี่เนี่ยไปภาคตะวันออกเรือนจำระยอง
ระยอง
ส่วนเดียวมาลาดลี